สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ Channel มนุษย์ยิปซีนะคะ วันนี้นะคะมาเจอกับกิฟกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะ เป็นการพยากรณ์ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆนะคะ ชาวธาตุลมนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม 64 นี้นะคะ ชาวธาตุลมนะประกอบไปด้วยราศีกุม ราศีตุลแล้วก็ราศีเมถุนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆเดินทางเข้ามาสู่เดือนที่ 5 นะคะ ของปีนี้แล้วนะคะ หนักหน่วงเนาะให้ระมัดระวังนะคะ สุขภาพกันด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูพลังงานหลักนะคะ ของชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนกันค่ะว่าวันนี้นะคะ ในเดือนนี้สินะจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ The Sun นะ The Sun นะคะเป็นพลังงานนะคะที่บ่งบอกหมายถึงนะคะ ความสดใสนะ เป็นพลังงานที่นะคะเต็มไปด้วยความสดชื่น ความเบิกบานนะ แต่ในความสดชื่นความสดใสนั้นนะคะ ให้ระมัดระวังนะคะ ที่ไหนมีมุมมืดที่นั่นจะมีแสงสว่างถูกปะ ในเดือนนี้คุณอาจจะได้รับรู้อะไรด้วยนะ เตือนไว้ก่อนนะจ๊ะ ชาวธาตุลมนะคะ รับรู้ในที่นี้คือ อาจจะเป็นเรื่องราวบางอย่างนะคะ พฤติกรรมหรือนิสัยบางอย่างของคู่ของคุณก็ได้นะ ชาวธาตุลม ที่คุณอาจจะไม่เคยรู้นะคะ แล้วคุณจะได้รับรู้มาก่อน โอเค เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ในช่วงที่ผ่านมานะ ของชาวธาตุลมนะ คุณอาจจะดีลอยู่กับชาวราศีมีนลัคนามีนได้ด้วยนะคะ คือว่ากิฟมองถึงลูปปัญหาที่มันบ่งบอกไปถึงการทะเลาะกันนะคะ ทะเลาะกันไม่ยอมกันเพราะอีโก้ โอ้โห อีโก้สูงอีกแล้วนะ ชาวธาตุลมนะคะ อีโก้ในที่นี้คือไม่ยอมพูดก่อน ไม่ยอมพูดแบบ ทักก่อนนะคะ ไม่ยอมที่จะลดลาวาศอกเลยนะคะ เหมือนเป็นคนที่มั่นใจนะคะ เย่อหยิ่งนะ เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองพอสมควร รู้สึกว่าฉันทำได้ รู้สึกว่าฉันอยู่ได้ ฉันไม่ง้อ ฉันไม่แคร์ ฉันไม่ได้สนใจอะไรแบบเนี้ย อาจจะเป็นตัวธาตุลมเองก็ได้นะคะ ที่ทำแบบนี้กับคู่ของคุณนะคะ แล้วก็ระยะทางนะของความคิดถึงของความห่างไกลนะคะ มันมีบทบาทนะช่วงนี้นะคะ อาจจะไม่ได้เจอกันด้วยมั้งเนาะ อาจจะด้วยสถานการณ์นะคะของโควิดนะคะ หลายๆอย่างเนาะ อาจจะทำให้นะคะ มันเกิดเหตุการณ์ที่แบบ ห่างกันนะคะ ไม่ค่อยได้เจอกันเนาะ แล้วก็ยังคงเต็มไปด้วยความคิดถึงเนาะ ต่อให้อีโก้จะเยอะ จะมาก จะไม่ยอมกันสักเท่าไหร่ก็ตาม แต่มันก็เต็มไปด้วยลูปของพลังงานที่มันมีความคิดถึงเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะว่าเดือนนี้นะ ในเดือนนี้ค่ะ พฤษภาคมนะ ชาวกุมตุลเมถุนนะคะ จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ 1 ดาบเนาะ คิงถือเหรียญค่ะ Judgment นะ 9 ดาขอโทษค่ะ 9 ไม้เท้านะ แล้วตามมาด้วย Hermit นะคะ คือในเดือนนี้ชาวธาตุลมคุณทำตัวเป็นนักสืบแหละ คุณทำตัวเป็นนักส่องแหละ เพราะว่าพฤติกรรมคู่ของคุณนะคะ มันเหมือนมีอะไรบางอย่างที่ เปลี่ยนแปลงไปก็ได้นะคะ เหมือนที่กิฟเกริ่นไว้ตั้งแต่แรกคือไพ่พลังงานคือ The Sun ใช่ป่ะ The Sun น่ะมันบ่งบอกหมายถึงพลังงานที่คุณอาจจะต้องไปรับรู้เนี่ย เพราะว่ามันมีเรื่องราวบางอย่างที่คุณไม่เคยรู้จักนะคะ ในอีกมุมในอีกด้านของเขาเนี่ย พอคุณได้เห็น พอคุณได้รู้แล้วคุณก็รู้สึกเหมือนแบบ อ๋อ มันเป็นอย่างนี้โหรอ มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ย Judgment บ่งบอกหมายถึง ถ้าคุณห่างกันไปนะคะ หรือคุณไม่ได้พูดคุยกับคู่ของคุณมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย มันมีโอกาสที่จะกลับมาพูด กลับมาคุยกันนะ แต่กลับมาในทางนี้คือเหมือนแบบกลับไปฝ่ายเดียวอะเหมือนชาวธาตุลมคุณกลับไปส่องเขา กลับไปตามติดชีวิตเขา กลับไปดูสตอรี่ กลับไปแบบ ไปตามหนึบ ไปติดหนึบเขาน่ะ แปลกไหม ทั้งที่ตัวคุณน่ะ ไม่ได้ทำแบบนี้กับใครง่ายๆ แล้วก็ไม่ได้ทำแบบเนี้ย มานานแล้ว เพราะมันขึ้นพลังงานของไพ่9ถ้วยนี่ไง แล้วก็การทะเลาะกัน การไม่ยอมกันไปแล้วอะ คือในเมื่อคุณไม่ยอม เขาไม่ยอม คุณก็เลือกที่จะมีศักดิ์ศรีเป็นของตัวเอง เขาก็เลือกที่จะมีศักดิ์ศรีเป็นของเขาเองเหมือนกันอย่างเงี้ย แต่ในเมื่อศักดิ์ศรีต่างคนต่างมีศักดิ์ศรีอะ คุณก็รู้สึกเหมือนมันห่างมากเกินไปอะค่ะ ใช่ มันก็ต้องอาศัยการพูดคุยในเมื่อมันนิ่งกันมาแล้วนะคะ มันไม่มีการพูดคุยกันมาสักระยะหนึ่ง คุณอาจจะดีลกับชาวราศีกันและลัคนากันได้ด้วยนะคะ ชาวธาตุลม ตอนนี้คุณก็เลยทำเป็นนักสืบโคนันยิ่งกว่าโคนันอีกอะ สืบเองเจ็บเองรับรู้เองนะคะ ในที่นี้คือเหมือนแบบอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็เงียบใส่คุณเหมือนกันนะ ไม่ได้มีปฏิกิริยาที่เหมือนเดือดร้อนเลยว่าคุณหายไปว่าเหตุการณ์ความรักของเราจะเป็นยังไงเนาะ มันเลยกลายเป็นเหมือนพลังงานที่แบบว่า ต่างคนต่างเงียบ ต่างคนต่างมีสเปซ แล้วก็มีพื้นที่นะคะ เป็นของตัวเองเนาะ อ่ะ แล้วจะยังไงต่อ ชาวธาตุลม คุณจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจ เตรียมรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ยังไงบ้างคะ คุณเย่อหยิ่งน่ะ ชาวธาตุลม กิฟมองจากไพ่นะ คุณมีความมั่นใจเป็นของตัวเองเยอะเกินไป ไม่ค่อยฟังใครอ่ะ มันเลยทำให้มีปัญหาด้วยนะคะ ควีนนะคะ ถือถ้วยนะคะ ตามมาด้วยอัศวินนะ ถือเหรียญ เด็กถือถ้วยนะคะ ความรู้สึกของคุณแบบ คุณยังคงแบบ คิดถึงเขาอยู่ตลอดเวลานะคะ ต่อให้ไม่ชัดเจนนะคะ ความรู้สึกคือเหมือนกลับมาพูดกลับมาคุยกันแหละ แต่ว่ามันมีความไม่เหมือนเดิมนะคะ อยู่ในความสัมพันธ์นี้มันเกิดความหวาดระแวงซึ่งกันและกัน แล้วก็ความไม่มั่นใจ ความไม่มั่นคงนะคะ ของทางอารมณ์ด้วย คุณอ่อนไหวนะคะ ชาวธาตุลม คุณเป็นลมที่อ่อนไหวมากๆเลยนะ ในช่วงนี้ ให้ระมัดระวังการเอาแต่ใจของตัวเองนะคะ จนทำให้คู่ของคุณน่ะ อึดอัดมากๆเลย เดี๋ยวมาขยายนิดนึงซิว่า3ไม้เท้านี่คือคุณคิดถึงใครอะคะ ชาวธาตุลม คิดถึงคนที่เงียบและสาบสูญกันไปเหรอนะคะ คิดถึงคนคนหนึ่งนะ คุณโลเลมากๆเลย ชาวธาตุลมนะคะ ขยายให้ละ คือเขาก็เงียบจากคุณไปเหมือนกัน ในเมื่อคุณเงียบเขาก็เลือกที่จะเงียบนะคะ อยู่ในพื้นที่ของเขาเองนั่นเองนะ คุณ ต้องปรับ นะคะ ต้องปรับทัศนคติของตัวเองอีกเยอะเลยแหละ การไม่ยอมกันก็สำคัญเหมือนกันเนาะ ต่อไปเรามาดูพลังงานในฝั่งของคู่ของชาวธาตุลมกันบ้างนะคะ โอ้โห The Hermit อะไรจะแม่นเหมือนหวยออกประมาณนี้ The Hermit เจอ Hermit นะคะ ฝั่งคู่ของชาวธาตุลมคือสลายตัวคือหายไปในเวิ้งอากาศเรียบร้อยแล้วค่ะ <laughs> จริงๆนะ กิ๊บมีความรู้สึกว่ามันหายกันไปเลยอ่ะ ต่างคนต่างเงียบ ต่างคนต่างที่จะไม่พูดนะคะ ไม่ทำอะไรทั้งสิ้นนะ แล้วเขาคิดยังไงกับคุณอีกคะ เนี่ยเขาคิดถึงคุณมากๆเลยอ่ะ เขาหวังว่าคุณจะต้องติดต่อมา หรือว่าเขาหวังว่าคุณจะต้องเป็นคนทักหาเขาบ้างสิ เนี่ย The Hierophant <laughs> พลังงานของความแบบ เขารู้เลยว่ามันจะเป็นแพทเทิร์นยังไงเว้ย คู่ของชาวธาตุลมรู้เลยอ่ะ คือมันเป็นพลังงานที่บ่งบอกว่าเขาก็อ้อนวอนนะ อ้อนวอนให้คุณทักเขามา อ้อนวอนให้คุณกลับมาหาเขานะคะ ในเมื่อเขาเคยพยายามไปแล้ว เขาก็กลัวความพยายามของเขาเหมือนกันว่า มันจะสูญเปล่าเหมือนที่เขาเคยทำมาหรือเปล่านะ เขารู้สึกว่ามันจะได้คำตอบเดิมนะ ชาวธาตุลม และเขารู้สึกนึกคิดยังไงกับชาวธาตุลมอีกคะ ขอไพ่พลังงานหน่อยค่ะ เด็กถือไม้เท้า เขารู้สึกว่าคุณเป็นเด็กแหละ สี่เหรียญเจอเหรียญเห็นปะ เขาก็รู้สึกว่าในเมื่อเขาลงทุนลงแรงกับคุณไปแล้ว แล้วคุณก็ให้คำตอบกับเขาไม่ได้ แล้วก็สิ่งที่คุณทำคือการกระทำของคุณมันเฉยชาขนาดนี้ใช่ เขาเลยเลือกที่จะนะคะ รักษาตัวเอง รักษาสเปซด้วยเดทก็คืออยากที่จะ หยุดความสัมพันธ์นี้แล้วเหมือนกันนะคะ ชาวธาตุลมระวังจะเสียเขาไปแบบ คุณไม่ได้รู้สึกอะไรเลยอะหมายถึงว่า เสียไปแบบ คุณไม่ได้มีความรู้สึกแบบเหมือนเสียใจเสียอะไรเลย แต่ลึกๆแล้วอะชาวธาตุลมคุณน่ะหนักอยู่นะ อาการของคุณน่ะ ปากบอกเข้มแข็งนะคะ ไม่เป็นอะไร แต่พอเขาจะไปจริงๆอะ ยากนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ยากเหมือนกันนะ มันต้องปรับเปลี่ยนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกระทำคำพูดนะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะ เขาจะทำอะไรนะ เขาก็รู้สึกเขาคิดถึงคุณแล้วมันยากไปหมดเลยอะใช่ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะยากนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่กิฟมองว่า มันไปต่อได้ไหม มันก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อย ถ้าคิดจะไปต่อ มันไม่เหนื่อยขนาดนั้น ถ้าคุณยังไม่ได้ปรับอะไรซึ่งกันและกันนั่นเองเนาะ จะแนะนำชาว ธาตุลมยังไงดีล่ะ ลม อีโก้นะคะ สเปซของคุณลดได้ลดนะจ๊ะ เพราะอีกฝั่งหนึ่งเขาก็ไม่ได้ว่าไม่มีทางเลือกตัวเลือกนะ อีกฝั่งหนึ่งเขาก็มีตัวเลือกนะ เขาก็ไม่อยากจะจริงจังนะคะ แล้วก็ไม่อยากที่จะเชื่อคำพูดของคุณง่ายๆแล้วแหละ เพราะประสบการณ์นะคะ แล้วก็สิ่งที่เขาคุยกับคุณนะคะ ศึกษาคุณมาสักระยะหนึ่งมันก็ทำให้เขามั่นใจนะ ว่าตัวคุณเองก็ยังไม่ได้แบบเสถียรภาพอะไรขนาดนั้นที่เขาจะเชื่อใจคุณได้อะเดี๋ยวเรามาดู outcome ในเดือนนี้หน่อยค่ะว่า outcome นะคะ outcome ของเดือนพฤษภาคมค่ะ ชาวธาตุลม จะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับชาวธาตุลมคะ Page of Cups ค่ะ เด็กถือถ้วย เด็กถือเหรียญนะคะ แล้วตามมาด้วย Hangman นะ ตามมาด้วย 2 ไม้เท้านะคะ The Sun พลังงานหลักของคุณเป็นไงล่ะ นะคะ King ถือดาบนะคะ แล้วตามมาด้วย Emperor Emperor มา 2 รอบแล้วนะ โอเค เขาก็อยากที่จะ move แล้วนะ move จากสิ่งที่มันไม่ดีนะคะ คำพูดที่ทำร้ายกันเนาะ เขาอยากที่จะเริ่มต้นนะคะ สิ่งดีๆ นะ สิ่งใหม่ๆไปกับคุณนะคะ ชาวธาตุลม ถ้าคุณให้โอกาสเขา และเขาให้โอกาสคุณนะคะ วางอีโก้ลดทุกๆอย่างนะคะ ปรับสมดุล เตือนทุกรอบเลย ปรับสมดุล พลังงานเหล่านี้มันเป็นพลังงานที่แบบมันบ่งบอกถึงปัญหานะคะ สภาวะที่ ค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะคะ มันขึ้น2ไม้เท้าด้วย อาจจะเป็นระยะทางแล้วก็ระยะของใจนะคะ ที่เข้าหากันมันแลดูยากน่ะ สี่ดาบ สี่ดาบ Hierophant ค่ะ แล้วตามมาด้วยนะคะ The Empress มาคู่ The Emperor เลยเนาะ ก็คือต่างฝ่ายต่างต้องปรับนะคะ เข้าหากันและกันให้ได้เพื่อการเริ่มต้นใหม่นั่นเองเนาะ ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรมากันก็แล้วแต่นะคะ การพูดคุยคือการปรับจูนนะคะ กิ๊บไม่ได้มองในลูปของการมีคนอื่นเลยนะ กิ๊บมองในลูปของปัญหาและการไม่ยอมกันมากกว่า โอเค เดี๋ยวเรามาดูนะคะ Moonology นะคะ บอกอะไรนะคะ A new romantic cycle นะคะ begins บ่งบอกหมายถึงว่าความโรแมนติกนะคะ บางอย่างนี่แหละ มันจะถึงเวลาที่จะต้องเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งแล้วนั่นเองนะคะ ก็พยายามปล่อยปลดปลงนะคะ ทุกๆอย่างนะคะ ทำให้ทุกอย่างมัน balance แล้วก็สมดุลมากที่สุดนะ ทุกๆอย่างมันจะผ่านไปได้ด้วยดีเชื่อเหอะ มันไม่มีปัญหาหรอกถ้าพวกคุณคุยกันด้วยนะคะ ความเข้าใจนะ แต่ก็อย่างว่าแหละ ไม่ได้มีใครอยู่จุดนั้นมันจะไม่รู้ใช่ไหมว่าแบบอีกคนนึงเป็นยังไง อีกฝ่ายนึงเป็นยังไงอะไรแบบเนี้ย มันเลยทำให้ค่อนข้างที่จะยากนะคะ ในการนะคะ ประคับประคองความสัมพันธ์ แต่อย่างที่บอกแหละ ในเมื่อปัญหามันเกิดแล้วนะคะ ทางแก้ก็คือการปรับความเข้าใจการคุยกัน แต่ถ้าเขาไม่คุยนะคะ เราก็ไม่คุยเหมือนกัน ถูกปะ ก็ปล่อยให้มันคาราคาซังอยู่อย่างนี้นะคะ แล้วก็ไม่ต้องมานั่งดูคลิปแล้วเครียดนะ <laughs> ถึงบอกไงว่าพอคลิปเตือนแล้วมีปัญหาแล้วก็ต้องแก้ไปเลย มาคนโสดนะคะ ไม่ให้มันเสียเวลาไปมากกว่านี้นะ แผลเยอะนะคะ คนโสดนะ ชาวธาตุลมนะคะ คุณตีกันให้วุ่นเลย แล้วกำแพงคุณหนาเป็น10ชั้นเลยค่ะ คอนกรีตนะคะ เอามาไว้ก็ ไม่สามารถพลังทลายนะคะ กำแพงที่อยู่ในใจของคุณได้นั่นเองนะคะ7ถ้วยนะคะ7ถ้วยบ่งบอกหมายถึงนะคะ ตัวเลือกทางเลือกนะ คุณมีทางเลือกเยอะแต่แผลเป็นของคุณนะ ชาวธาตุลม มันยังไม่สามารถที่จะถูกนะคะ เยียวยาได้เลยนะ ทาฮิรูดอยก็ไม่หายนะคะเนี่ย <laughs> จะมีอะไรเข้ามาอีกไหมคุณยากนะคะ คุณยากมากๆเลยนะ ต่อให้คนนั้นนะคะ จะเข้าหาคุณนะคะ จะพยายามนะคะ เป็นแม่ศรีเรือนนะ เป็นคนที่ดีที่สุด เป็นคนที่พยายามเข้าใจคุณ นู่นนี่นั่น แต่คุณก็รู้สึกว่าคุณก็ปิดใจนะคะ ปิดรับทุกๆอย่างในช่วงนี้เลย ชาวธาตุลม พฤษภาอาจจะเป็นอีกเดือนหนึ่งที่ โอ้ คนรักเก่าๆคุณจะกลับมาหรือเปล่านะคะ โอเค คุณคิดถึงคนรักเก่าๆของคุณหรือเปล่าคะ ชาวธาตุลม กิฟมองถึงนะคะ ไพ่ที่บ่งบอกว่าเดทบ่งบอกหมายถึงคนรักเก่าๆนะคะ มีโอกาสที่จะวนๆเวียนๆนะคะ พูดคุยนะ ถ้าคุณไม่ทักเขาก่อน เขาก็มีโอกาสที่จะทักคุณเข้ามาก่อนเหมือนกันนะคะ แล้วก็ตามมาด้วย4ดาบเนาะ 4ดาบหมายถึง ต่อให้เขาทักมาพูดคุยกันนะ คุณก็เหมือนตั้งแง่ตั้งแบบ อะไรนะ ตั้งรอโต้ตอบเขาด้วยความเงียบไปแล้วอะค่ะ เหมือนคุณก็ไม่ได้สนใจคนรักเก่าๆของคุณนะคะ ไม่ว่าจะทักมาหาคุณนะคะ ไม่ว่าจะพูดคุยกับคุณยังไงก็ตามนะ คุณก็รู้สึกว่าคุณมีครอบครัวนะคะ มีเพื่อนนะคะ มีสังคมที่คอย support คุณได้ดีอยู่แล้วนะคะ คนรักเก่าในที่นี้คือใคร คืออะไรยังไง เดี๋ยวขอขยายนะ โอ้โห คนคนนี้อาจจะเป็นคู่ของคุณที่แบบ หายกันไปนานแล้วหรือเปล่านะคะ คุณยังคง แอบสืบแอบส่องชีวิตเรื่องราวของคนรักเก่าของคุณคนนี้อยู่นะ <laughs> ชาวธาตุลมนะคะ แต่เหมือนในเมื่อความสัมพันธ์มันไปด้วยกันได้ยากแล้วนะคะ คุณก็เลยเลือกที่จะแบบปล่อยนะคะ ปล่อยทุกๆอย่างให้มันผ่านไปแล้วกัน ไม่อยากที่จะเก็บมาคิดอะไรเยอะแล้ว ก็ได้แค่แบบเห็นกันผ่านกันอะไรประมาณนี้เนาะ Moonology บอกอะไรคนโสดคะ Moonology บอกว่า meditate and contemplate นั่นเองนะคะ บ่งบอกหมายถึงว่า คุณลองพิจารณานะคะไตร่ตรองทุกๆอย่างให้รอบคอบนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักนะคะหรือความสัมพันธ์นะที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคุณใช้สตินะคะผ่านทุกๆอย่างไปด้วยสตินะคะทำทุกๆอย่างออกมาให้ดีนะไม่พร้อมไม่ต้องเริ่มค่ะชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนฝากไว้เท่านี้นะคะขอบคุณสำหรับการกดติด กดไลค์นะคะกดติดตามกดแชร์นะคะกด Subscribe ด้วยนะแล้วก็คอมเมนต์ที่น่ารักน่ารักนะคะสำหรับวันนี้กิฟต้องไปก่อนนะคะเจอกันใหม่เดือนหน้าสวัสดีค่ะ